เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่กูเห็นมือเอาไปไหนวะ
ตาไอ้เหี้ยแม่งเข้มปัดกูบอกแค่นั้นแหละ
โอ้เติมน้ำเปล่าด้วย
มึงทำกับกูเกิน
เติมน้ำเปล่าด้วย
คือมึงลิ้นแบบโอ้
ไม่ใช่แล้วอันนี้สลับนะสลับ
อ่ะ เสียไม่ได้ขอได้ไหมล่ะ
ขอได้ไหม
เอาขอได้ไหม เออมาลีขอได้ไหม
ขอได้ไหม
เออขอได้ไหมเออแค่นี้เอง
แค่นี้เอง
เข้าทางเพื่อนกูแล้วเข้าทางเพื่อนกูแล้ว
เออ โอเค
หมดนะพี่
ไอ้เหี้ยไอ้ตาแม่งแรงเกิน
โอ้ย
ไม่ใช่
เอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลยพี่เอาหมดเลย
ละคร ละคร ละคร
ไอ้ตาแรงเกินไอ้เหี้ยมึงทำกูแรงเกิน
เฮ้ยเฮีย
อันนี้ละครนะอันนี้ละครนะละครลิงหลอกเจ้านะ
ไม่ไหวแล้ว
ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไหวแล้ว ไม่เอาหรอกกินด้วยครับ แม่ถ้าพี่ไม่หมดนี่ผมกลับเลย
อ่ะ
ถ้าพี่ไม่หมดนี่ผมกลับ
ไอ้ตามันโอ้มึงทำกับกูเกินไอ้เหี้ยไอ้คิงโทรมาทำ
เอารักผมไหม
เออรักเอาแค่นี้มา
เหี้ยอะไรเนี่ย
รักไหม
รักไหม
ลิงหลอกเจ้าลิงหลอกเจ้าลิงหลอกเจ้า
รักไหม รักไหม
เออ
เอา ชวนมาเนี่ยรักไหม
ห้ามบ้วนนะบ้วนผมกลับเลย
ห้ามบ้วนนะ
โอ้โหออกเต็มอ่ะออก
โอ้ยเอา
โอ้ดูอ่ะ
โอ้
พี่แบงค์เอาให้ตาหน่อยเอาให้ตาหน่อยขอแบบขอแบบเหล้าจริงพี่แบงค์
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกินแล้วไม่เอา
ไม่ของมึงไม่ได้กินเหล้าจริงไอ้เหี้ย อะไร ชี้ทำไม
อ่ะ
อะไร
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
มึงชี้เหี้ยมึงเนี่ย
พี่โอ้ยน็อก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 
เรียบร้อยครับ
ไอ้รูปเราไปไหนอ่ะ พี่แบงค์คุยกับมันก่อนผมเจ็บเยอะ
อยู่กี่วันอยู่กี่วันอยู่กี่วันพี่อยู่กี่วัน
ไอ้คิงไม่ ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
เมาไหมเมาไหม
เมาจริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งควยมันลิ้นเยอะไปไอ้เหี้ย
เออพี่แบงค์เดี๋ยวผมโทรไปผมโทรไปนะเดี๋ยวผมโทรไป
โอเค
เปิดแล้ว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 